ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อยากจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว POCO X สาม ตัวนี้เลยอ่าเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆนะครับ ราคาเปิดตัวกันหน่อย เจ้าตัว POCO X สาม ตัวนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สอง ราคาเพื่อนๆ นั่นก็คือตัวที่ หนึ่ง ตัว RAM หก ROM หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่ สอง จะเป็นตัว RAM หก Storage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าให้แนะนำเนี่ยไปตัวที่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด น่าจะคุ้มค่ามากกว่านะ ต่างกันแค่พันเดียวนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายตัว หกสิบสี่ กิก ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวแกะกล่องการเพื่อนๆดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เครื่องที่พี่ใหญ่ได้มารีวิวตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องที่วางขายจริงเลยนะ ตัวนี้พี่ใหญ่สั่งผ่านช่องทางออนไลน์มานะครับ เครื่องเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยเพื่อนๆดูซิว่าอุปกรณ์ภายในกล่องของเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เครื่องจริงๆสวยไหม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าจะขายดีมากๆนะ แล้วก็ในงบราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทเนี่ย ตัวนี้น่าจะตบตายทุกตัวเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ แกะพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอกับกล่องเล็กนะครับ นี่สกรีน POCO มาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ มันเรียกว่า POCO หรือว่า POCO เนี่ย หลายๆช่องรีวิวมาก็เรียกไม่เหมือนกันเลยนะฮะเอาเป็นว่าพี่อยากเรียก POCO แล้วกัน อ่ะกล่องเล็กมีอะไร กล่องเล็กเปิดออกมาเจอเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็จะมีเคสมาให้เนาะ กับคู่มือการใช้งานนะครับ เคสตัวนี้เป็นแบบไหนเนี่ย เคสตัวนี้จะเป็นแบบใสนะครับ ค่อนข้างที่จะหนามากอะเนาะ แบบใสแต่ว่าเป็นงานขุ่นๆนิดๆเพื่อนๆ ก็ถือว่าค่อนข้างดีแหละ มีเคสมาให้เนาะ อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนี่อยู่ในซีลพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในกล่องด้านล่างมีอะไรเอ่ย มันก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ หัวชาร์จ แล้วก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเส้นหนาเส้นใหญ่นะเพื่อนๆนะ สาย ยู เอส บี เนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็จะเป็น A to C นะ ไม่ใช่ C to C แต่อย่างใด ส่วนอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะฮะ มาดูกันหน่อยว่าเขาสามารถจ่ายไฟได้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวพี่ใหญ่มาดูให้ละกัน อะแดปเตอร์หัวชาร์จของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์เลยนะครับ นี่คือการจ่ายไฟสูงสุดเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องไปหาซื้อตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จ เพราะว่าเขาแถมมาให้เลย คือบางรุ่นบางแบรนด์นะ เครื่องรองรับ สามสิบสาม วัตต์ก็จริง แต่ว่าหัวที่ให้มาเนี่ยอาจจะจ่ายไฟได้แค่ สิบ วัตต์ สิบห้า วัตต์ สิบแปด วัตต์ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเจ้าตัว POCO X สาม เนี่ยภายในกล่องเขาก็แถมหัวชาร์จที่สามารถจ่ายไฟสูงสุดมาให้เลยนะครับ โอเค นี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะ มาดูกันที่ตัวเครื่องกันหน่อย อ่า ตัวเครื่องเนี่ย นี่สเปคด้านหน้าเนี่ยเขาแจ้งมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ อ่ะ นี่คือด้านหน้านะครับเขาก็แจ้งสเปคมาแบบคร่าวๆแล้วเพื่อนๆ มาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยเพื่อนๆ ขออนุญาตแกะเลยละกันนะครับ สีที่ได้มาเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะ โอ้โห สวยเลยเนี่ย <laughs> อ่ะ ในเรื่องของการดีไซน์เพื่อนๆนะด้านหลัง มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังเป็นหลังเงานะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของวัสดุผิวด้านหลังนะ จะเป็นงานเงาๆแบบนี้นะฮะ ขัดใจนิดหน่อยก็จะเป็นในส่วนของโมดูลกล้องนี่แหละ คือมันค่อนข้างที่จะขัดหูขัดตานิดนึงนะ มาลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเค ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยตัวเครื่องของเขาคือสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ หลังเงานะครับ แล้วก็จะมีลักษณะสกรีนโลโก้ POCO นะครับ อยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลย สีดำนี่คือสวยงามมากๆเลยนะ มีการเล่นแสงเล่นเงาด้วยเวลาที่โดนแสงเห็นไหมเพื่อน เวลาที่เราขยับซ้ายทีขวาทีนะฮะ เกิดความเงางามมากๆ อ้าว ตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็ขนาด อืม จะว่าบางมันก็ไม่ได้บางนะเพื่อนนะ อาจจะหนานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันนะฮะ ดูซิว่าเจ้าตัว POCO X สาม เนี่ย พอร์ตอยู่ตรงไหนกันบ้างนะฮะ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนละกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะฮะ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ ช่องเสียบสายชาร์จเนี่ยเป็น Type C เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ตามมาด้วยไมค์นะครับ ขวามือสุดเลยจะเป็นลำโพง ฝั่งขวามือสุดนะครับจะเป็นปุ่ม power แล้วก็จะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ส่วนด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว ไอ อาร์ Remote นะครับ ก็เอาไว้สำหรับใช้เป็น รีโมทคอนโทรล นะครับ ใช้กับพวกเครื่องไฟฟ้าของ Xiaomi ได้ทุกรุ่นเลยเพื่อนๆ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะฮะซึ่งช่องใส่ซิมการ์ดของเขาเนี่ยเป็นการใส่แบบไฮบริดนะ เพื่อนๆจะต้องเลือกเอาว่าระหว่างหนึ่งเมมกับอีกหนึ่งซิมนะครับ หรือว่าจะเอาสองซิมได้อยู่แค่นี้ <laughs> เพราะว่าใส่ได้เป็นแบบไฮบริดนะครับ โอเคเพื่อนๆพี่ใหญ่เข้าสู่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันของจอจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสเปคเจ้าตัว POCO X สาม กันหน่อยละกันว่าสเปคของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันนี่ การดีไซน์ของหน้าจอนะครับ ตัวนี้การดีไซน์จะเป็นแบบ dot display นะครับ มันจะมีกล้องอยู่ตรงกลางประมาณนี้เพื่อนๆ ส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ย ตัวนี้ใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ต้องบอกว่าขนาดใหญ่มากๆเลยนะ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ เพื่อนๆสามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ ใครที่เป็นสายโซเชียลนะฮะ ชอบเล่น Facebook ดูฟีดข่าว พี่ใหญ่รับประกันเลยว่าเวลาที่เพื่อนๆสไลด์ขึ้นเนี่ย โอ้โห มันให้ความรู้สึกว่าลื่นไหลดีมากๆนะครับส่วนใครที่เป็นสายเกมแน่นอนหรอกว่า โอ้โห ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ Touch Sampling ของเขาเนี่ยรองรับเรื่องของเกมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความลื่นไหลนะฮะ การล็อกเป้ายิงเป้า การบังคับอะไรต่างๆเนี่ย คือมันตอบสนองได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆในเรื่องของเกมนะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู โอ้โห ตัวนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นอีกเหมือนกันเพื่อนๆ อะไรกันวะเนี่ย จุดเด่นเยอะมากอ่ะ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นะครับ เรทราคานี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ถือว่า ซี พี ยู ดีที่สุดแล้วเพื่อนๆ ในส่วนของ RAM กับ ROM นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด สอง ขนาดเพื่อนๆ นั่นก็คือตัว RAM หก ROM หกสิบสี่ แล้วก็ตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ในส่วนของ RAM เนี่ย ตัวนี้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ROM เนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง อีกต่างหาก โอ้โห สเปคต้องถือว่าให้มาดีมากๆนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบแล้วนะเพื่อนเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ในส่วนของกล้องหลังกันหน่อย อ่ะ กล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ต้องบอกว่าครบทุกเลน ครบทุกระยะกันเลยทีเดียวนะครับ POCO X สาม ตัวนี้นะฮะ กล้องหลักของเขานี่คือว่า โอ้โห ดีมากเพื่อนๆ ตัวนี้ใช้เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง อีกต่างหากนะ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเพื่อนๆ ให้มาเยอะมากๆเลย ส่วนค่ารูรับแสงนะครับ อยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ เลนส์วายให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เพื่อนๆ มุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ตัวต่อมาจะเป็นเลนส์ macro นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ตัวสุดท้ายจะเป็นเลนส์ depth นะฮะ เอาไว้ถ่ายทำหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ในส่วนของกล้องหน้ากันหน่อยนะฮะ โอ้โห กล้องหน้าความละเอียดให้มาเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ มาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างเพื่อนๆ POCO X สาม ตัวนี้นะแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แถมตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ถึง สามสิบสาม วัตต์อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานระหว่างวันถ้าใครเล่นเกมเยอะๆนะฮะ ดูหนังเยอะๆ แบตหมดระหว่างวันเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงว่าตัวเนี้ยสามารถชาร์จได้เร็วมากๆเลยนะฮะ ส่วนจะเร็วขนาดไหนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่จะเล่าให้ฟังนะครับ การชาร์จ สามสิบ นาทีเนี่ยเพื่อนๆสามารถได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมาถึง หกสิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ ตัวนี้ใช้เวลาน้อยมากเพื่อนๆ หกสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะ เพื่อนๆสามารถชาร์จแบตตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อนๆ ส่วนใครนะฮะที่ถามว่าเฮ้ยพี่ตัวเนี้ยเครื่องมันร้อนไหมถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเล่นเกมไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้มีระบบระบายความร้อน Liquid Cool นะฮะเทคโนโลยี หนึ่งจุดศูนย์ พัทมาช่วยระบายความร้อนให้เราอีกต่างหากเพื่อนๆ ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ส่วนเวอร์ชันบลูทูธเนี่ยตัวนี้รองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้เป็นแบบ Type C มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ใช้อีกต่างหาก อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะ นั่นก็คือมาตรฐานการกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นนะครับ เจ้าตัว POCO X สาม ตัวนี้นะฮะสามารถกันน้ำได้ตามแบบมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม นั่นเอง สามารถกันละอองน้ำกันละอองฝุ่นได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเครื่องไปจุ่มน้ำหรือว่าไปโดนฝนหนักๆ แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะกันได้นะ อ่ะโอเคเพื่อนๆ และนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัว POCO X สาม นะครับ ต้องบอกว่าเรทราคาเนี้ยตัวเนี้ยคือดีที่สุดแล้วนะฮะ ตกรุ่นอื่นนี่คือหัวทิ่มไปหมดเลย อ่ะโอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเจ้าตัว POCO X สาม กันหน่อย มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูต่างๆของเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม กันหน่อย มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากแถบด้านบนก่อนเลยนะนะฮะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม หน้าเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกฟังก์ชันที่เราใช้งานบ่อยๆ อย่างเช่นพวกโหมดอ่าน โหมดมืด ห้ามรบกวนนะครับ ตัวประหยัดแบตเตอรี่ ตัวนี้สามารถ cast ขึ้นทีวีได้ด้วยนะ อ่า มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ตัวบันทึกหน้าจอ สามารถปล่อยเป็น hotspot ได้ประมาณนี้เพื่อนๆแถบด้านบนเนาะ ปัดมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแอปต่างๆที่อยู่ภายในตัวเครื่องนะฮะ ปัดมาทางขวาจะเป็น Google นะประมาณนี้เพื่อนๆ ลูกศรตัวนี้อยู่ด้านล่าง กดขึ้นมาจะเป็นแถบเมนูต่างๆ ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าลื่นเลยเนี่ย เท่าที่ดูตอนนี้เห็นไหม <laughs> ลื่นมากนะครับ อ่ะ มาดูกันที่เมนูการตั้งค่ากันหน่อยเพื่อนๆ มีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างเอ่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันจะมีแจ้งเตือนก่อนเลยให้เราอัปเดตแอปในระบบนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าใครได้เครื่องมาใหม่ก็กดอัปเดตตรงนี้ได้เลย จะเป็นอัปเดตแอปนะ จะไม่ใช่การอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวเครื่องนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ตัวนี้ก็จะแจ้งเวอร์ชันตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดสอง แล้วเพื่อนๆ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยถูกใช้งานไปแล้ว ยี่สิบจุดสี่ เพื่อนๆ ยี่สิบจุดสี่ ก็จะเหลือการใช้งานอยู่ประมาณ ร้อย กิก ร้อย นิดๆ โดยประมาณนี้นะ อ่า ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แหละสำหรับรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าบอกว่าใครคิดว่าไม่เพียงพอต่อการใช้งานเพื่อนๆสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้นะครับ อ่ามาดูกันที่เมนูฟังก์ชันต่อไปกันหน่อย Wi-Fi อ่า Wi-Fi ตัวนี้อ่า Wi-Fi เนี่ยสามารถรองรับ Wi-Fi ได้ถึง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็จะเป็น Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับสำหรับตัว Wi-Fi หก นี่คือยังไม่รองรับนะฮะการแสดงผลของหน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะมีการปรับระดับความสว่างเนาะโหมดการอ่านตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานเพื่อนๆกดเปิดไปเลยหน้าจอจะเป็นโทนอุ่นๆนะครับประมาณนี้ อ้าวอัตรา refresh rate ของหน้าจอตัวนี้ที่พี่ใหญ่เลือกเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับเขาก็จะมีเปรียบเทียบให้เราดูว่า หกสิบ เฮิรตซ์เนี่ยภาพจะประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยภาพจะประมาณนี้นะถ้าใครชอบความลื่นไหลก็แนะนำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แต่ว่าอาจจะกินแบตหน่อยนะครับส่วนถ้าใครไม่ได้แบบว่าเน้นในเรื่องของความลื่นไหลมาก หกสิบ เฮิรตซ์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าสามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้เยอะมากๆเลย โหมดมืดนะครับมีมาให้ใช้งานเนาะสำหรับใครที่เล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับเป็นการลดแสงสีฟ้าปรับธีมทุกอย่างจะกลายเป็นสีดำโอเคเลยแหละแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะถนอมสายตาได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆ ขนาดอักษรนะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้นะถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือมันเล็กมันมองไม่เห็นอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับมี เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นี่คือสูงสุดแล้วเพื่อนๆแต่พี่ใหญ่คิดว่าน่าจะ L ประมาณนี้แหละ พอดีกับสายตาพี่ใหญ่แล้วแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกโหมดเต็มหน้าจอนะครับหมุนหน้าจออัตโนมัติก็สามารถเลือกปรับแต่งการตั้งค่าได้เลยเสียงและการแจ้งเตือนนะครับส่วนใหญ่แล้วชอบเสียงอะไรกันเนี่ยสมัยก่อนนี่คือฮิตมากกันนะพวกเสียงเพลง เอ็ม พี สาม แต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเอาเสียงภายในตัวเครื่องกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเรื่องของเสียงเป็นยังไงบ้างก็มีอุ้ยมีแบบเลือก หลายโทนเลยนะเนี่ยจะเป็นแบบรีมิก เป็นแจ๊สอิเล็กทรอนิกเสียงเรียกเข้าอะไรประมาณนี้มีให้เลือกเยอะเลยอะ เพลงมีไหมไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้ใส่การ์ดอ๋อจะมีเพลงในระบบ โอ้โหเสียงอย่างเพราะอะ ลำโพงคู่เพื่อนๆจะมีออกด้านล่างแล้วก็ด้านบนประมาณนี้ เอ้ยคือเสียงคือดีมากอะ ใสกิ๊กเลยภาพพื้นหลังตัวนี้ก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้เพื่อนๆมีมาให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย อ่ะโอเคมันจะประมาณนี้เนาะ ถ้าบอกว่าใครต้องการโหลดพวกธีมพวก wallpaper ก็เข้ามาโหลดกันตรงนี้แหละเพื่อนๆนี่ธีมตรงนี้นะส่วนรหัสผ่านและก็ความปลอดภัยนะครับตัวนี้จะเป็นการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะที่ปุ่ม power แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับขออนุญาตเพิ่มลายนิ้วมือเลยแล้วกัน เดี๋ยวต้องตั้งรูปแบบก่อนรอสักครู่นะฮะ ปึ้งลายนี้ละกัน กดยืนยันไปได้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มลายนิ้วมือกันเพื่อน อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเทสกันหน่อยหนึ่ง สอง สาม ก็ถือว่าเร็วนะอ่ะอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สอง สาม น่ะเห็นไหมแสดงว่ามันสแกนได้เร็วมากๆเลยเพื่อนๆมีอะไรอีกมี แบตเตอรี่แล้วก็ประสิทธิภาพนี่มันก็จะแจ้งเรานะครับว่าประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ของเราเนี่ยสามารถใช้ได้อีกกี่ชั่วโมงอย่างเช่นตัวนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถใช้ได้อีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ ตัวนี้มันก็ประมวลผลนะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะแนะนำให้เรานะครับว่าไม่ปลุกหน้าจอเมื่อมีการแจ้งเตือนล็อกอุปกรณ์ไว้ว่าไม่ได้ใช้งาน สิบห้า วินาทีคือมันจะช่วย เพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เราให้ใช้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยพี่ใหญ่ตั้งเอาไว้ สิบ นาทีนะครับไม่ให้มันล็อกหน้าจอมันก็จะแนะนำว่า ไม่เกิน สิบห้า วิคุณควรปิดไว้นี่ประมาณนี้เพื่อนๆแล้วก็จะมีสถิติการใช้แบตเตอรี่นะครับมันก็จะรายงานหมดเลย คือบอกค่อนข้างละเอียดอะแล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดได้ประมาณนี้เพื่อนๆ การตั้งค่าเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของพวกเวลาวันที่การป้อนข้อมูลภาษาอะไรประมาณนี้แหละเพื่อนๆแล้วก็ไฟสถานะ ตัวนี้มีให้เลือกด้วยนะเปิดไฟขณะชาร์จไฟกระพริบเมื่อมีการแจ้งเตือนโอเคตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากเนาะเพราะบางคนวางโทรศัพท์ไว้แต่ไม่รู้ว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามาตัวนี้มีไฟสถานะมาให้เราด้วยหมวดคุณลักษณะพิเศษเนี่ยก็จะมีเกมเทอร์โบนะครับเครื่องมือวิดีโอหน้าต่างลอยพื้นที่ทับซ้อนประมาณนี้เพื่อนๆเกมเทอร์โบเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับแต่งการตั้งค่าทุกอย่างได้เพิ่มเกมเข้าไปก่อนละกันนะฮะ <laughs> มันถึงจะตั้งค่าได้ก็จะมีเกี่ยวกับการปรับปรุงสถานการณ์การเล่นเกมนะครับทิศทางของหน้าจอหน้าจอหลักหมวดประสิทธิภาพตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะเพิ่มประสิทธิภาพการรับ Wi-Fi เพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมหน้าจอสัมผัสอะไรแบบนี้นะครับ เข้ามาปรับแต่งการตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะเลยรับสายเปิดลำโพงอัตโนมัติจำกัดปุ่มและท่าทางอันไหนที่เพื่อนๆคิดว่าถนัดนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าให้มันตรงกับความต้องการของเราได้ประมาณนี้เพื่อนๆมาดูกันที่เมนูการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยเพื่อนๆมีอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับหมวดโปรเราก็สามารถที่จะปรับแต่งพวกค่า ไอ เอส โอ White Balance อะไรแบบนี้ได้เนาะ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ตัวนี้ก็สามารถใช้ด้วยกันกับโหมดโปรได้นะครับถ้าใครต้องการรายละเอียดไฟที่มันแบบว่าคมๆรายละเอียดเยอะๆแบบนี้เนาะตัวนี้ก็สามารถใช้งานในโหมด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลได้การถ่ายวิดีโอนะครับตัวนี้มาดูกันว่าสามารถอัดได้ที่ความละเอียดสูงสุดเท่าไหร่ วิดีโอเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ สี่ อย่างนะก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แล้วก็เป็นวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับ สามารถใส่พวกเส้นแสดงตารางนะครับ หมวดภาพยนตร์ใส่กรอบอะไรแบบนี้เนาะ ปรับให้ตรงได้ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ macro ได้นะครับ นี่คือวิดีโอกล้องหลัง มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันหน่อยอะวิดีโอกล้องหน้านะครับ ความละเอียดที่อัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สามารถใส่กรอบภาพยนตร์ได้เหมือนกัน แล้วก็มีกันสั่นเนาะ วิดีโอนิ่งนะครับ วิดีโอนิ่งของเขาเนี่ย มาดูซิว่าความละเอียดได้เท่าไหร่บ้างเนี่ย จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ได้อย่างเดียวเลย ประมาณนี้เพื่อนๆในส่วนของวิดีโอนิ่งนะฮะ โหมดรูปถ่ายมาดูกันหน่อยอ่ะโหมดรูปถ่ายนะครับ ก็จะมีการถ่ายแบบปกติเนาะ สามารถที่จะเปิด เอ ไอ ได้นะครับ พวกนี้จะเป็นฟิลเตอร์ แล้วก็มี Beauty Beauty นี่ก็เออค่อนข้างดีนะ สามารถปรับพวกร่างกาย ปรับขา ปรับหัว หน้าเรียวอะไรแบบนี้เนาะ ปรับไหล่ อันนี้ Beauty นะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆก็มีมาให้เลือกใช้งานเหมือนกัน ค่อนข้างเยอะ หุ้ยสีสวยนะเนี่ย แต่ละอัน ประมาณนี้เพื่อนๆ ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ นี่คือในส่วนของฟิลเตอร์เนาะ การถ่ายแบบปกตินี่ก็จะมีการถ่ายแบบ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะเป็น เลนส์ wide นะครับ เลนส์ wide ตัวนี้มุมมองกว้างมากเลยนะเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาประมาณนี้เพื่อนๆ สามารถแตะเพื่อเพิ่มแสงนะครับ แตะเพื่อความคมชัดได้ ภาพบุคคลนะครับ จะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง test หน่อย test หน่อย ปึ้งนะครับ มาดูรูปภาพกัน ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซูมรายละเอียดหน่อย โอ้โห ชัดมากนะเนี่ย ซูมได้ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆ โอ้โห ฉากหลังนี่คือตัดกันกับตัวแบบแบบโคตรเนียนนะเพื่อนดูดิ สีสันก็ถือว่าสว่างสดใสคมชัดค่อนข้างดีนะครับ อ่า นี่คือหน้าชัดหลังเบลอเนาะ สามารถปรับค่า F ได้ ได้ต่ำสุด F หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะ โอ้โห เวอร์ไปไหมเนี่ย <laughs> เอฟ เก้า จะไม่ค่อยชัดนะเพื่อนๆ ตัวเลขยิ่งมากยิ่งไม่ชัดนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะ อ่า มาที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด อันนี้ภาพบุคคลเนาะ เอ่อ ตัวนี้คืออะไรเนี่ย เป็นการ อ๋อ ปรับลักษณะแสงเพื่อนๆ อันนี้ไฟเวทีเนาะ วางวัตถุของคุณให้อยู่ในกรอบประมาณนี้เพื่อนๆ ภาพยนตร์แบบลุ้งแบบผ้าม่าน เออ ค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นเยอะเลยนะเนี่ย หมวดเพิ่มเติมนะครับก็จะมีในส่วนของหมวดกลางคืน หมวด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล วิดีโอสั้นนะครับ พาโนรามา เอกสาร Vlog slow motion วิดีโอเคลื่อนไหวช้า เอ่อ แล้วก็แบบโคลนนะครับ ตัวนี้ก็ลูกเล่นตัวนี้ถือว่าดีนะ เป็นการ ถ่ายถ่ายวิดีโอและรูปภาพเนี่ย อ๋อ ถ่ายทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอได้นะครับ คือเราสามารถที่จะ Copy ตัวของเราเนี่ย ภายในเฟรมภายในฉากนั้นให้เป็นหลายบุคคลได้ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเนี่ย มีตัวอย่างให้ดูไหมอ๋อ นี่ไงเพื่อน วิดีโอตัวอย่างเนี่ยก็มีให้ดูนะ อยู่ในเฟรมจะกลายเป็นเรามีสองคน แต่ที่พี่ใหญ่อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะ โอ้โห คือดีมากเพื่อนๆ เอ่อ หมวด Vlog นี่ โอ้โห ไปลอง test มา ต้องบอกว่าประทับใจมากตัวนี้ มันจะมีตัวอย่างให้เราดู เนี่ย ใครที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอตัวนี้คือเขาตกแต่งให้ทุกอย่างเราแค่ถ่ายตามช็อตไปเท่านั้นเองเพื่อนๆ แล้วก็มีหลายแบบมากเลย เนี่ย แต่ละอันคือเด็ดๆทั้งนั้น เห็นไหม อันนี้คือพี่ใหญ่ไป test ด้านนอกมานะมาดูกัน <laughs> ไปถ่ายเมื่อกี้นี่เอง อันไหนคลังภาพ อันนี้ใช่ไหมอ่าไปลอง test มา นี่ไง เราแค่กดถ่ายอย่างเดียวเพื่อนๆ คือมันหมุนให้เราเองอัตโนมัติอ่ะ เผื่อว่าใครต้องการให้วิดีโอของตัวเองมันเป็นแบบว่าแบบดูดีนะเออตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะฮะ หมวด Vlog นี่คือแนะนำเพื่อนๆเลยคือดีมากนะครับ แล้วมันมีหลายแบบมากเพื่อนๆ เห็นไหม คือเยอะ ใครต้องการอยากจะให้วิดีโอตัวเองแบบดูดีอะนะเออมีให้เลือกเยอะเลย นี่ เห็นไหม เนี่ยแนะนำนะสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้แบบดีมากๆเพื่อนๆ เอ่อมีอะไรอีกเนี่ย ตัวนี้ภาพบุคคลเอาแล้วเนาะ ภาพบุคคลก็จะมี beauty เนาะปรับได้นะฮะ มีฟิลเตอร์ต่างๆ ปรับได้ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆในส่วนของงานวิดีโอต้องบอกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดู feeling การ touch หน่อยกับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ ดู feed ข่าวเป็นไง เห็นไหม โอ้โห เลื่อนแบบลื่นๆเลยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม เฮ้ยคือ feeling มันดีมากเลยนะ อ้าวเดี๋ยวเรามาลองแป้นพิมพ์กันหน่อยเพื่อนๆ เฮ้ยคือมันแค่แตะเบาๆนะ คือแตะเบาๆนี่คือมันติดแล้วอ่ะ คือบางรุ่นบางแบรนด์นะ โอ้โห กดต้องแรงๆอ่ะถึงจะติด แต่ว่านี่คือแค่สัมผัสเบาๆ คือมันติดแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ดีมากอ่ะ สำหรับการดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube นะครับ ดูได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เพื่อนๆนะ สีสันของหน้าจอถือว่าโอเคแหละนะฮะ สว่างสดใสค่อนข้างดีนะครับ จะได้ประมาณนี้เนาะ เวลาขยายดูเต็มหน้าจอนี้ก็ขึ้นมาจนสุดเลยนะเพื่อนๆ เสียดายเนาะมันมีตรงติ่งกล้องตรงนี้หน่อยๆอ่ะ เห็นไหมอ่า เทสลำโพงของเจ้าตัว POCO X สาม นะครับ ตัวนี้เปิดสุดเลยนะ ลำโพงคู่สเตอริโอนะฮะ โอ้โห คือดังโคตรดีอ่ะ แล้วก็เพราะด้วยนะฮะ คือลำโพงจะออกด้านบนตรงนี้นะ อ่า ลำโพงด้านบนที่เราใช้ฟังสนทนาเนี่ย แล้วก็จะเป็นด้านล่างนะครับ คือโคตรดังแล้วก็เสียงดังดีมาก เบสคือโคตรแน่น ขออนุญาตลดลงก่อน เสียงแซกเสียงแหลมนี่คือดีมากเพื่อนๆ อือหือ พอได้ยินเสียงลำโพงแล้วรู้สึกว่าแบบไม่เสียดายตังค์อ่ะเพื่อนคือมันดีมากจริงๆ โอเคเพื่อนๆ อันนี้ก็คือรีวิวแกะกล่องของเจ้าตัว POCO X สาม นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วเพื่อนๆกับงบราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ ซี พี ยู แรงมากๆเลยแถมในเรื่องของจอ อัตรา refresh rate ก็ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe พี่ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ